สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็คือวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็จะเน้นไปที่ ลาวสตาร์หุ้นนอยรวม ลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับเฉพาะกิจนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับอยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็ พิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube บี ที Channel นะครับ เราก็กดจิ้มเข้าไปเลยนะครับก็จะขึ้นรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นหลังจากนั้นก็จิ้มไปได้เลยนะครับ รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นก็สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินหลังจากนั้นก็จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากดติดตามนะครับ อ่ะสำหรับวัน ที่ยี่สิบสามนะครับเราก็มีนัดพบกันกับ ลาวพัฒนาด้วยนะครับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่ะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับสรุปผลนะครับก่อนที่จะวางแนวทางวันที่ยี่สิบสามนะครับก็จะมาสรุปผลกันก่อนนะครับสรุปผลวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเราดูไปพร้อมๆกันเลยสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์สรุปผลวันที่ยี่สิบสองนะครับ เดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มาดูกันเลยนะครับดูไปพร้อมๆกัน ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับบนนะครับบนศูนย์ ศูนย์ ห้า ล่างเก้า หกนะครับวันนี้ลาวสตาร์หลุดไปนะครับลาวสตาร์หลุดไป อ่ะเราก็จะมาดู มาตามกันต่อนะครับเฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจ เฉพาะกิจนะครับบนศูนย์ สี่ สามล่างหก หนึ่งนะครับ เฉพาะกิจก็เข้าไปที่ อ่าสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดลืมบอกไปเลยนะครับลืมบอกไปเลย สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด่นวิ่งรูดสองเด่นวิ่งรูดหนึ่งสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับมีมาให้เห็นแน่นอนวิ่งรูดสองวิ่งรูดหนึ่งนะครับเซียนขอนแก่นเน้นไปให้ที่วิ่งรูดสองนะครับหรือท่านใดมี ทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับผมส่วนเด่นวิ่งรูดสองกับหนึ่งก็จับคู่ สอง หนึ่งเท่ากับหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ เบิ้ลสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับ สำหรับ เด่นวิ่งรูดสองนะครับก็จับคู่ไปที่สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดและก็สอง แปดนะครับ ส่วนวิ่งรูดหนึ่งนะครับก็จับคู่ไปที่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดแล้วก็ตามมาด้วยหนึ่ง แปดนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ อ่ะสำหรับจับคู่ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เรามาดูตัวเจาะเน้นๆของเซียนขอนแก่นนะครับเจาะเน้นๆของเซียนขอนแก่น สำหรับวิ่งรูดสองนะครับวิ่งรูดสองก็ เจาะเน้นๆไปที่สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด แล้วก็วิ่งรูดหนึ่งนะครับเจาะเน้นๆไปที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะครับส่วนตรงกลาง เซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับกันทุนนะครับกันทุน อ่ะมาดูนะครับสรุปผลวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ลาวสตาร์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที บนศูนย์ ศูนย์ ห้าล่างเก้า หก สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดนะครับหลุดนะครับลาวสตาร์ลาวพัฒนา เราก็มาดูกันต่อ มาตามกันต่อนะครับเฉพาะกิจบนศูนย์ สี่ สามล่างหก หนึ่งก็เข้าไปที่วิ่งหนึ่งนะครับเข้าไปที่วิ่งหนึ่ง เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจ อ่าเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเจาะเน้นๆของเซียนขอนแก่นก็เจาะเน้นๆเจาะไปที่ อ่าหนึ่ง หกนะครับตัวกันทุน ก็มาหก หนึ่ง ก็ถือว่าเข้านะครับเฉพาะกิจนะครับ อ่าเฉพาะกิจเข้าไปที่ ให้ไปที่หนึ่ง หกมาหก หนึ่งนะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับมาตามกันต่อนอยรอบพิเศษนะครับนอยเพราะรอบพิเศษบนสอง หนึ่ง เจ็ด ล่างเก้า หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง เจ็ดล่างเก้า หนึ่ง เด่นวิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดสองบนนะครับวิ่งรูดสองบนวิ่งรูดหนึ่งบนนะครับแล้วก็วิ่งรูดหนึ่งล่างนะครับ อ่ะ วิ่งรูดสองบนนะครับมา หน่อยรอบพิเศษ อ่ะ อ่ะ วิ่งรูดสองวิ่งรูดหนึ่งนะครับอ่ะ จับคู่นะครับเออตัวเจาะเน้นๆของนอยรอบพิเศษก็ สองหนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนตัว อ่านเด่นนะครับก็เจาะไปที่สองหนึ่งแต่ไปอยู่ข้างหน้านะครับมาดูตัวเจาะเน้นๆนะครับเจาะไปที่หนึ่งเจ็ด นอยรอบพิเศษ เข้าไปที่หนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับ เข้าไปที่หนึ่งเจ็ดตรงๆส่วนล่างนะครับ เก้าหนึ่งก็เข้าวิ่งหนึ่งนะครับล่าง เข้าวิ่งหนึ่งหรือว่า สิบเก้าประตูนะครับก็มาที่เก้าหนึ่ง สิบเก้าประตูนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีกับทุกท่านที่ตามนะครับผม ก็มานอยรอบปกติบนเก้าหนึ่งแปดล่างหนึ่งเจ็ดนะครับปกติก็ เข้าวิ่งหนึ่งนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับเข้าวิ่งหนึ่งบนล่างเลยนะครับ ส่วนตัวเจาะเน้นๆนะครับเซียนขอนแก่นก็เจาะให้ที่หนึ่งเจ็ด นอยรอบปกตินะครับปกติ หนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับ ส่วนล่างนะครับ อ่ะหนึ่งเจ็ดล่างนะครับหนึ่งเจ็ดล่างตรงๆส่วนวิ่งรูดหนึ่งนะครับ บนนะครับ เก้าหนึ่งแปด หน่อยรอบปกตินะครับปกติ เข้าหนึ่งเจ็ดล่างแล้วก็บนหนึ่งแปด นะครับบนก็หนึ่งแปดตรงๆนะครับ ยินดีด้วยนะครับเด้งบนล่างเลยนะครับ เด้งบนล่างเลยนอยรอบพิเศษกับนอยรอบปกติวันนี้เด้งบนล่างเลยครับบนปกติเก้าหนึ่งแปดล่างหนึ่งเจ็ดก็เข้าตรงๆนะครับ ปกติหนึ่งแปดบนตรงๆแล้วก็หนึ่งเจ็ด ล่างตรงๆนะครับ มาดูกันต่อนะครับนอยรอบ วี ไอ พี บนเก้าเก้าห้าล่างห้าเจ็ดวันนี้แนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นหลุด ก็ มาดู วี ไอ พี นะครับ อ๋อ นอยรอบ รอบปกติเด้งบนเด้งล่างนะครับ มาดูนอยรอบ วี ไอ พี นะครับบนเก้าเก้าห้าล่างห้าเจ็ดนะครับก็ สำหรับ วี ไอ พี วันนี้หลุดไปนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดนะครับ นอยรอบ วี ไอ พี เราก็มาดูมาตามกันต่อเลยครับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่ะ มาดูกันนะครับมาดูกันเลขอ่าสำหรับมาดูกันนะครับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับเลขเด่นวิ่งรูด วันที่ ยี่สิบสามนะครับ เดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกวิ่งรูดสามนะครับ วิ่งรูดเอ้ยวิ่งไม่ใช่วิ่งรูดสามต้องขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะ วันที่ยี่สิบสามเดือนสิบนะครับเท่ากับ วิ่งรูด หนึ่งนะครับกับศูนย์นะครับ จับคู่ชุดเด่นเท่ากับหนึ่งศูนย์เท่ากับหนึ่งชุดนะครับ ส่วนเบิ้ลก็คือหนึ่ง หนึ่งนะครับแล้วก็ ศูนย์ศูนย์นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับมีมาให้แน่นอนนะครับมีมาให้แน่นอนวิ่งรูดหนึ่งวิ่งรูดศูนย์เซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ อ่า จับคู่นะครับเด่นวิ่งรูดหนึ่งนะครับเด่นวิ่งรูดหนึ่งจับคู่นะครับไปที่หนึ่ง สาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก อ่าตามมาด้วยหนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนวิ่งรูดศูนย์นะครับก็ไปที่ ศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ตามมาด้วย ศูนย์เจ็ดนะครับตามมาด้วยศูนย์เจ็ด สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆไว้ดังๆจากทางช่องเป็นกำลังให้ใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ อ่ะสำหรับ เจาะสำหรับจับคู่ก็เป็นที่เรียบร้อยต่อไปนะครับเซียนขอนแก่นก็จะเจาะมาเจาะเน้นๆให้นะครับเจาะเน้นๆนะครับไปที่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนวิ่งรูดศูนย์นะครับวิ่งรูดศูนย์ก็จับคู่ไปที่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับเน้นไปที่สี่คู่หน้านะครับเน้นๆแล้วก็สี่คู่ท้าย เน้นๆนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้ สระอีนะครับทอทหารสระอี แล้วก็จุดนะครับ บี ที นะครับจุด C H A N E L นะครับ บี ที Channel นะครับ ฝากไว้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราก็มีนัดพบกันกับลาวลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับลาวพัฒนาอ่าตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับ กันทุนนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้อง กันทุนนะครับ ฝากไว้กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆเหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้สรุปผลก็เป็นที่เรียบร้อยไปนะครับ ก็เฮงๆปังๆไปด้วยกันสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ เรามีลาวพัฒนานะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ เรามีลาวพัฒนานะครับผมแล้วก็มาตามกันต่อนะครับ วันนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงปังๆ สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ